Let's go let's go
ไม่อยากกินไข่ดาว อ่า เกือบตก
ก้อยเห็ดก้อยเห็ดอ่ะก้อยเห็ดตั้งนี่ พักไว้นี่ สวัสดี สวีดัสสวัสดีสวีดัสจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก้อยเมนูก้อยเห็ดขมจ้า ก้อยเห็ดขมย่านกินบ่อยู่ท้องก็เลยต้องเฮ็ดไข่ดาวพร้อมจ้ะพี่น้อง
กับแกงเขียวหวานจ้า
กับแกงเขียวหวานจ้าว่าซั่นลูกสาว
อืม โอ้
เห็ดขม เพราะว่าสด สดกินเล่นน่ะน่ากินแล้วน่าจะเป็นการกินเล่นหลายกว่า ให้กินข้าวคือสิบ่แล้วคือ ก็เป็นการกินเล่นกันได้อยู่
เอาให้ละ
เอา
แค่กินนี้ก็ได้นะ
ฮะเออกินเลย ไอ้วันนี้หรอกกินให้นี่อิ่มนะลูกนะลูกกินให้อิ่มนะช้อนรับซ่อมหรือยังเอาให้เรียบร้อยยัง
อืมเรียบร้อย อืม เลือกถุงดีซะด้วยเป็นของโปรด
เฮ็ดไข่ดาวห้องทองกันพี่น้องเพราะว่า ย่าน ย่านบ่อยู่ท้องเพราะว่า น่าจะเป็นการกินเหล่นเห็ดก้อยเห็ดเนาะ อาจจะเป็นการกินเหล่น
ทำกินแต่เลือด อืม อือหือ อืม อ่ะกินอะไรอ่ะ เลียพื้นอ่ะ
เห็ดดอกไงพี่ลูก
เนื้อเขียวหวาน กินแต่ อันนั้น เออ ทำไมมันชอบตก
ฝนตกนะออกไปนะพารวย
มันก็เหยียบฝน
ปล่อยไม่รู้จะไปไง
ไม่ชอบน้ำ เราไม่ชอบน้ำปกติเลย
อาบน้ำเพิ่งเสร็จวันนี้แล้วพรุ่งนี้อาบน้ำอีกนะถ้าออกไปอาบน้ำอีกนะ พารวย ฟังคักเถอะ คือฟังคักแต่กระโดดปุ๊บขามปั๊บโหลด บอกว่าอาบน้ำดีได้ภาษามันกระโดดได้ปั๊บไปเลยขามคล้องไปเลยบ้าน บ้านน้ำชาผมบอก
นี่ไม่อยู่ตรงกลางถนนเนี่ยรวยเข้าบ้าน
มาเข้าบ้านแล้วได้เร็วฝนตก
ฮีโร่ฮีโร่
พูดยากเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่อาบน้ำอีกนะอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เอ้า แล้วแม่ซื้ออะไรมาเนี่ย งาม
ก้อยเห็ดขมพี่น้อง ก้อยเห็ดขม ดอกง่ายใหญ่ ทำได้โหด ยำมาแล้วครับเขาก็ได้เห็ดไข่ดาวไปนั่งฮะ
เละหมดแล้ว
<laughs> ปล่อยปล่อยมันอยู่น่ะ อืม โอ้ย
บอกรถ
บอหนึ่งมาแล้วต้องบอสองกันเนาะ
บอกรถหนู ขอซอส มันไม่ทั่ว
อืม
มันไม่ทั่วขอซอสหน่อย อืม ไหนอ่ะ
อีกนาทีกว่า ไปหน้ายิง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 เนาะ ไปหน้ายิงยิงมาเนาะ มากินก้อยเห็ดเด้อ พี่น้องบางปะโอน
อืม
แม่น่ะอยู่กลางวันแม่ก็อยู่ปล่อยมันอยู่อย่างนี้ทั้งวันมันก็ไปข้างนอกก็เดินกลับเข้ามา ไม่ไปไหนหรอก ปล่อยมันจะได้คุ้น จะได้เก่ง ตัวไหนมันก็จ้องหมดแล้วตอนเนี้ย มันจ้องนก มันจ้องนกจอดกอยอยู่ตรงนั้นมันค่อยๆย่อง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 ไปมันดังกรกนกตกใจวิ่งหนีมันจะถึงแล้วนะ ใกล้แล้วจะถึงแล้วนกเขาอะกอยข้างบน
อืม
อืม คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลนี้ด้วยจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านเลยจ้า